ข้อนี้เขาบอกว่าการใช้ชีวิตนะครับมา อ่าชินขึ้นเยอะแล้วนะครับมา แสดงว่าเขาต้องถามเกี่ยวกับอะไรครับ อ่าเก่งมากครับปึ๊บไปที่ข้อที่สองครับเขาบอกว่า ความเป็นอยู่นะครับมาช่วงนี้เป็นยังไงนะครับมา อ่าช่วงนี้เนี่ยความเป็นอยู่เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับมา เขาก็ได้บอกว่า ตอนกลางวัน ตั้งใจ ทำงาน ที่บริษัท และ ตอนเย็นนะครับมา ก็ เรียนนะครับ ภาษา เกาหลี กับเพื่อน เพื่อนๆนะฮะ การใช้ชีวิต ที่เกาหลี อ่าเริ่มชินขึ้นเยอะแล้วนะครับ การใช้ชีวิตในเกาหลีเนี่ยเริ่มชินขึ้นเยอะแล้วนะครับ ต่อมาข้อที่หนึ่งนะคะเขาบอกว่าอากาศช่วงนี้นะครับเป็นอย่างไร อากาศในช่วงนี้เนี่ยเป็นอย่างไรแล้วเขาบอกว่า 어떤 회사에서 일해요 นะครับมา ทำงาน บริษัทนะครับมา อะไรนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่นะครับเขาบอกว่า เพื่อนๆของอ่าที่เป็นคนเกาหลีนะครับมา มีกี่คนนะครับมาเรียบร้อยนะครับสำหรับข้อที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นั่นเองนะครับมาเรียบร้อย ต่อไปข้อที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ข้อนี้เนี่ยให้ keyword คำคือคำนี้ครับ ประโยคด้านล่างนะครับมา อันนี้เขาบอกว่า ช่วยจอดนะครับมา อยู่ใกล้ๆนะครับมา สถานี รถไฟ ใต้ดินนะครับมา อันนี้ก็เป็นชื่อชื่อของสถานีนั้นนะฮะก็คือควังฮวามุนนะครับควังฮวามุนนะฮะก็คือช่วยจอดที่ใกล้ๆสถานีรถไฟควังฮวามุนได้ไหมนะครับมา เพราะฉะนั้นนะฮะข้อนี้สิ่งที่เราต้องตอบคือข้อที่สี่นะครับมาคืออะไรเอ่ย ข้อนี้เขาบอกว่า จะลงตรงจุดไหนนะครับของควังฮวามุนนะครับมา อ่าจะลงตรงจุดไหนของกวางฮวามุนนะครับอ่ะเพราะข้อที่สองก็ไม่ใช่เนาะเพราะเขาถามว่าจะรอที่ไหนนะครับอ่ะ อ่าจะรอที่ไหนของกวางฮวามุนนะฮะอ่ะ อย่างต่อมาก็คือ ไป ด้วย รถไฟ ใต้ดินนะครับ ไปด้วยรถไฟใต้ดิน จนถึง กวางฮวามุนนะครับ หรือข้อที่สามก็คือ สถานี รถไฟ ใต้ดินกวางฮวามุนเนี่ย คือ ที่ ไหนนะครับอ่ะ อ่าก็ไม่เกี่ยวนะครับ ข้อที่เกี่ยวสุดคือข้อที่สี่นั่นเองนะครับมา เพราะข้อนี้เขาบอกว่า คุณลูกค้าครับอ่าเขาบอกว่า จะให้รับส่งนะครับมาที่ไหนครับ อ่ะก็ได้บอกว่า ก็คือจะให้ไปรับส่ง จะให้แบบไปส่งที่ไหนอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เลยบอกว่า ช่วยไป อ่า นี่คือไปยังเนาะ อ่า ช่วยไปยังกวางฮวามุน ก็คือ อ๋อ จะไปกวางฮวามุน อะไรประมาณนี้นะครับมา แล้วก็เป็นคำถามต่อก็คือจะให้จอดไว้ที่จุดไหนนั่นเองนะครับมา จบนะครับมา ต่อไปข้อที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ ใกล้ถึงฝั่งฝันเราแล้วนะฮะ <laughs> ฟิลลอคอยเวอร์นะครับมา อันนี้คิมยองซูเยโยนะครับ เป็นชื่อคนนะครับมา ก็คือชื่อคิมยองซู อ่า แสดงว่านะครับมา แสดงว่าตัวนี้นะฮะ เราจะใช้เป็นการถามชื่อนะครับ นี่เลยนะครับมา เขาบอกว่าซองฮัมมีออตอกเคเทเซโยนะครับ ก็คือชื่ออะไรนะครับมา ก็คือชื่ออะไรหรอ ก็คือชื่อคิมยองซูนั่นเองนะฮะ เพราะข้อนี้เขาบอกว่า สัปดาห์หน้านะครับมาอ่า สัปดาห์หน้านะครับมา ห้อง อันนี้คือจองนะครับ อันนี้คืออยากนะครับมา ต่อมาก็คือ สอง วันนะครับมา จะ อ่า มุกกึน มุก มาจากมุกดานะครับ แปลว่าค้างคืนนะครับมาอ่า ก็คือจะค้างคืน สอง วันนะฮะ อ่า ก็เขาก็ถามต่อนะว่า อ่า ชื่ออะไรคะ อ่า ชื่อคิมยองซูนั่นเองนะฮะ อันนี้แปลว่า บ้านคือที่ไหน ก็คือบ้านอยู่ที่ไหนนั่นเองนะฮะ ต่อมานี้คือ อายุเท่าไหร่นะครับมาอันนี้คือเบอร์ติดต่อกลับคืออะไรนะครับมา อ่าเรียบร้อยนะครับมาสำหรับข้อนี้เนาะข้อนี้เป็นการจองที่พักนะครับมาก็คือจองห้องนะฮะ เรียบร้อยและก็ข้อที่สุดท้ายเนาะข้อที่ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับมาข้อนี้นะฮะ จะจะให้ keyword คำคือข้อนี้ครับ นี่คำนี้เลย เขาบอกว่า ฉันนะครับมา ฉันชอบ ฤดูร้อนนะครับมา อ่าฉันชอบฤดูร้อนนะครับมา แน่นอนคำถามว่าต้องเป็นนี่ครับข้อที่หนึ่งครับไอ้ไม่ใช่ข้อที่สองนะฮะเขาบอกว่า คุณเรียนนะครับมา ชอบ ฤดู อะไรนะครับมาคุณเรนนะฮะชอบฤดูอะไรก็ได้บอกว่า ฤดู ร้อน ของ เกาหลีนะครับมา เหมือน อากาศนะครับมา บ้านเกิดนะครับ ของฉันนะครับมาก็คือฤดูร้อนของเกาหลีเนี่ยอากาศมันเหมือนบ้านเกิดฉันเลยนะครับมา อย่างข้อที่หนึ่งนะฮะคุณเรียนนะฮะ อากาศ บ้านเกิด เป็น อย่างไรนะครับหรือข้อที่สามนะฮะ คุณเรียนนะครับมา ฤดูร้อนนะครับมา ทำ อะไรนะครับมา แล้วก็ข้อที่สี่นะฮะ คุณเรียนนะครับมา ชอบ อาหาร อะไรนะครับจบแล้วนะฮะสำหรับข้อที่ สี่ร้อยแปดสิบ นะฮะแล้วก็ข้อสอบเติมคำนั่นเองนะฮะก็ เก่งมากนะฮะสุดยอดนะครับมาโอเคนะครับเรียบร้อย